พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งหนูตัวท็อปของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครเลยพี่น้อง หนูชุดนี้ นี่คือประวัติของเขาครับ ตัวผู้เนี่ยเกิดวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เมื่อนี้ก็เดือน เจ็ด นะครับ ปี หกเจ็ด นะครับเนาะก็ประมาณเอ่อ เก้าเดือนประมาณนี้แหละพี่น้อง โดยประมาณ เก้า เดือน ส่วนตัวเมียนะครับ ตัวเมียเนี่ยเกิดวันที่ สอง เดือน สิบสอง นะครับ อายุก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดเดือนพี่น้อง แล้วก็มีลูกนะพี่น้อง อันนี้ผมจะคัดเป็นพันธุ์พิเศษเลยนะครับเนาะนี่ ลูกนี่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน หก นะครับอ่ามื้ออื่นอายุจะครบ หนึ่ง เดือนนะครับ ลูกน้อยของเขาในบ่อนี่เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าตัวท็อปนะครับที่ผมมักที่สุดเลยในฟาร์มผมนี่เป็นหนูสิโตใหญ่ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่ในนี่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้คือตัวผู้นะครับเนาะอ่ะมาเบิ่งน้ำหนักกันครับว่าเขาจะตัวใหญ่ซ้ำใดนะครับเนาะน้ำหนักของตัวผู้นะครับ นี่ครับผมโลแปดพี่น้อง ตัวผู้นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งตัวเมียครับเบิ่งหางพี่น้องเบิ่งหางใหญ่ซ้ำใดครับ นี่เป็นหยังคือว่าผมคือจังมักดิมันโต ตัวใหญ่นะครับโอ้มดแดงกัด นะครับตัวใหญ่หางใหญ่นี่เบิ่งหางเบิ่งนิ้วผมนี่ครับนี่ แล้วก็ส่งกับสียาวนํพี่น้องอ่ะมาเบิ่งตัวเมียพี่น้องบัดนี้ นี่ครับอ่ะประมาณนี้นะครับเนาะ ตัวเมียนะครับน้ำหนักอ่ะโอเคครับผมไป ลงบอจับหนูเนี่ยจะยกหางขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะมัน มันจะผิดกฎชุมชนของของ Facebook เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่สามารถที่จะจับต้องปล่อยหางนะครับต้องปล่อยหางนะครับให้ให้พี่น้องเขาเห็นนะครับเนาะนี่ พ่อแม่พันธุ์นะครับชุดตัวท็อปของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครเลยนะครับผมมักเป็นพิเศษเลยหนูชุดนี้นะครับแต่เขาจะหายจักหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งคือชอบนี่ก็คือให้ลูกดกนะครับให้ลูกหลายนะครับแล้วก็สองคือลักษณะโครงสร้างลำตัวยาวหางใหญ่นี่คือผมมักเป็นพิเศษเลยพี่น้องก็จะคัดเอาไว้เป็นพันธุ์เพื่อที่จะได้ลูกนะครับที่ออกมาเนี่ยได้คุณภาพนะเพื่อที่จะส่งต่อให้พี่น้องที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงหนูนะครับได้ได้พันธุ์หนูที่ดีต่อไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครครับ